สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าสูตรสำเร็จหลังการยึดอำนาจ ท่านผู้ชมครับ เมื่อก่อนนี้วิกฤตการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น จนส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศและขวัญกำลังใจของประชาชน มักมีสาเหตุมาจากปัจจัยภายในประเทศมากกว่าปัจจัยนอกประเทศ ปัจจัยที่ว่านั้นก็มักจะมาจากปัจจัยเดียวโดดๆนั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับเสถียรภาพทางการเมือง แต่ในช่วงระยะเวลานับตั้งแต่ก่อนการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 และภายหลังการรัฐประหารเรื่อยมา จนกระทั่งถึงหลังเหตุการณ์ที่มีการสลายการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง โดยใช้กำลังทหารพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนมากเข้าผลักดันและขับไล่และมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือที่ชอบเรียกกันทั่วไปว่าพรกฉุกเฉินระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 14 เมษายน 2552 นั้น วิกฤตทางการเมืองซึ่งยังดำรงอยู่และรุนแรงขึ้นเป็นลำดับ มีสาเหตุมาจากปัญหาความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายระหว่างคนในชาติซ้อนเข้าไปอีกเป็นสองแรง ท่านผู้ชมครับ ลำพังวิกฤตทางการเมืองที่เกิดจากปัญหาเสถียรภาพทางการเมืองเพียงอย่างเดียว ก็นับว่ายากแก่การคลี่คลายเยียวยาอยู่แล้ว ยิ่งต้องมาเผชิญกับสภาวะความแตกแยกแบ่งค่ายแบ่งสีซึ่งพร้อมที่จะปะทุอารมณ์และใช้ความรุนแรงเข้าฟาดฟันทำลายล้างกันได้ทุกเมื่อ ทันทีที่มีเสียงเป่านกหวีดจากแกนนำของแต่ละฝ่ายซึ่งล้วนแต่มี backup อยู่ข้างหลังด้วยแล้ว วิกฤตเช่นว่านั้นก็ยิ่งทำท่าจะขยายตัวและหาทางออกไม่ได้หนักข้อเข้าไปอีก นับเป็นเรื่องแปลก ที่ผู้คนมักจะเอาเรื่องสองเรื่องที่ขัดแย้งกัน และแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเหมือนน้ำกับน้ำมันมาพูดผสมกันและนำเสนอในเวทีเดียวกันและในบรรยากาศเดียวกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เรื่องสองเรื่องนี้ก็คือ เรื่องการทำลายล้างไล่ล่าและกำจัดฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูทางการเมือง ในขณะเดียวกัน ก็มีคำพูดหลุดออกมาจากปากของคนคนเดียวกัน และคนในกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ ที่ออกมาเรียกร้องให้คนไทยในชาติรักกันสามัคคีกัน การที่คณะปฏิรูปการปกครองได้ทำการยึดอำนาจการปกครองประเทศจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 นั้น ถ้าหากคณะรัฐประหาร เห็นแก่ประเทศชาติบ้านเมืองและเห็นแก่ความสงบสุขของบ้านเมืองจริง โดยไม่คิดที่จะฮุบเอาอำนาจนั้นไว้เป็นของตนและพวกพ้อง รวมทั้งคนที่อยู่เบื้องหลังแล้วจะต้องไม่คิดและทำเสมือนหนึ่งว่า ตนเป็นฝ่ายชนะสงคราม และปฏิบัติต่อผู้ที่ถูกยึดอำนาจ เสมือนหนึ่งเป็นผู้พ่ายแพ้สงคราม กล่าวคือกำจัดกวาดล้างและไล่ล่าให้สิ้นเสี้ยนหนาม พร้อมกันนั้นก็ตั้งหน้าตั้งตาสืบทอดอำนาจ โดยแต่งตั้งเฉพาะพวกพ้องหรือลูกน้องของตนเองเข้าไปกินบ้านกินเมือง ในเกือบจะทุกตำแหน่งที่จะมีให้ได้อันเป็นลักษณะของนักฉวยโอกาสแบบทีใครทีมัน และเพื่อให้การยึดอำนาจและการกอบโกยผลประโยชน์ รวมทั้งการสืบทอดอำนาจมีความชอบธรรมในสายตาของสาธารณชน ที่ง่ายที่สุดก็คือต้องกล่าวหาใส่ร้ายผู้ที่ถูกรัฐประหาร และใช้กลไกทางอำนาจรวมทั้งสื่อทุกชนิดทั้งของรัฐและของเอกชน ทำลายความน่าเชื่อถือของฝ่ายตรงข้าม ให้มีสภาพเหมือนโจรผู้ร้ายหรืออาชญากรที่น่ารังเกียจ เป็นภัยต่อสังคมและประเทศชาติไม่เว้นแม้แต่การดึงศาลซึ่งเป็นฝ่ายตุลาการเข้ามาจัดการกับปัญหาความขัดแย้งหรือการแย่งชิงอำนาจทางการเมือง แต่อะไรก็ไม่ร้ายเท่ากับการยัดเยียดข้อหาฉกรรจ์ ว่าไม่จงรักภักดีและล้มล้างสถาบัน พร้อมตอกย้ำกระพือโหมให้เกิดความเครียดแค้นชิงชังกันในหมู่คนไทยด้วยกัน นี่แหละที่ทำให้คนไทยนับวันมีแต่จะแตกร้าว ล้าวลึกมากขึ้นทุกทีจนถึงทุกวันนี้ และจะปรองดองกันได้อย่างไร ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่า สูตรสำเร็จหลังการยึดอำนาจ ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ